นี่เป็นกลุ่มของพ่อกับแม่น้องอ๋อมนะที่มาเลี้ยงวันนี้นะครับผม
สวัสดีค่ะ กับสวัสดีพี่ เอฟ ซี คุณลุงคุณป้าที่น่ารักกันทุกคนทุกท่านเลยนะคะ
สวัสดีครับผม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์แอมและช่องเดินป่าหน้าเป๊ะ แล้วก็ช่องพี่แฟดพาไปเรื่อยพี่แฟดวีสองนะคะ
ครับผม
เอฟ ซี ก็คงสงสัยว่าวันนี้เราจะไปไหนกันไปทำอะไรกันนะ
อืม นี่เรามี
วันนี้เราไม่ได้เข้าป่านะ
สมา ใช่เรามีสมาชิกมาทั้งหมดกี่คนวันนี้
เอ๊ะเอ๊ะ
สองคน
สองคน
ยังไม่ใช่
มีสมาชิกมาเพิ่ม สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คนแรกแนะนำตัวก่อนชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องยินดีพอใจ
น้องยินดีน้องพอใจชื่อช่องน้องใช่ไหมคะ
<laughs>
อีกช่องหนึ่งชื่ออะไรคะ
ช่องพี่เบียร์
ช่องพี่เบียร์ <laughs> คนนี้บอกให้หมดแล้วเนาะ เจ้าของช่องไม่ได้พูดเลยนะ
โอเควันนี้เรา จะไปที่วัด อ่าเขาเรียกว่าวัดคริสต์ป่ะ
ใช่
ในจอมในตัวจอมบึงที่คืออำเภอจอมบึงราชบุรีนะผมจะพาน้องอ๋อมไปทำบุญแล้วก็มีพ่อแม่น้องมาด้วย
ใช่ค่ะ
ก็คือวันเนี้ยพอดีว่าน้องไม่อยากนั่งรถไปเอง
เพราะว่าฝนตก
ก็เลยคิดว่า ฝนตกก็เลยชวนผมว่าพี่เล็ก พรุ่งนี้ออกไปทำบุญนะไปกันไหมไม่ไกลเพราะจอมบึงกับบ้านผมอยู่ไม่ไกลกันนะ
อยู่ใกล้ๆเลยสามสิบนาทีถึง
เลยคิดว่าเออ ก็เลยไปนะน้องบอกน้องเติมน้ำมันให้ก็เลยโอเคไม่เป็นไรอาหารกัน โอเคครับผมเดี๋ยวเราวันนี้เราเดินทางไปที่จอมบึงนะเพื่อจะไปทำบุญ
พี่เบียร์จะสวยอ่ะ
กันทุกคนนะ
ใช่พอดี
ซึ่งจะมีเพราะแม่น้องมาเลี้ยงอะไรนะแม่น้องผม
มาเลี้ยงเป็นส้มตำไก่ย่าง
อ่าข้าวเหนียวพวกเนี้ยเออ
แล้วก็มีปลาทอด ปลาจากเขื่อนศรีนครินทร์เลยนะ
ก็คือมีหลายสำนักหลายที่มาเลี้ยงนะครับ
ใช่ ก็เหมือนคล้ายๆกับ
พี่
โรงทานของ
สวย
ใช่ใช่
บอก
ของของ
เหมือนกฐินนะแต่ว่าเป็นของคุณคริสนะใช่
ใช่ ทำบุญประจำปี ก็คือที่เนี่ยเขามีแบบโบสถ์คริสต์ที่เขาจัดงานพ่อกับแม่ก็เลยมาทำทำบุญที่นี่
อืม ใช่ ใช่
ซึ่งมันใกล้ใกล้เรามากๆเลยใกล้ที่พักเรา
ก็
ก็เลยชวนพี่แฝดมาด้วย
ก็ อ่าแล้วก็อยากให้ทุกคนนะครับผมดูคลิปนี้แล้วก็ให้กำลังใจ support เราโดยการไม่กดข้ามโฆษณานะครับผมแล้วก็ดูแล้วกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะอยากให้ทุกคนได้บุญกับเราเนาะเป็นสะพานบุญให้พี่
ใช่
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม
ก็มาทำบุญ ก็ถือว่ามาทำบุญให้พี่พี เอฟ ซี ด้วยเป็นสะพานบุญให้กับทุกคน
ใช่ เขาเริ่มกี่โมงนะสิบเอ็ดโมงอ่ะ
สิบโมงครึ่ง ตอนนี้เราออกมาสิบ
ฮะ
คือจริงๆแล้วอะทำบุญเขาก็เริ่มตั้งแต่สิบโมงคนก็เริ่มทยอยมาแล้ว แต่ว่าเสร็จพิธีก็น่าจะสิบเอ็ดโมงครึ่ง
อ๋อฮะ
เราก็ไปไปประมาณนี้แหละ ก็ไปถึงนู่นก็จะประมาณสิบโมงครึ่งพอดี
เออ อืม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 
โอเค ก็เดี๋ยวไปถึงที่นู่นเนี่ยจะถ่าย พี่ พี เอฟ ซี ดูอีกทีหนึ่งเนาะว่าบรรยากาศภายในงานเนี่ย
อยากให้อยู่ระหว่างทางด้วย ถ่ายระหว่างทาง
บรรยากาศ บรรยากาศภายในงานเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็ เป็นยังไงบ้างเนาะเหมือนแบบเหมือนเหมือนโรงทานของคนพุทธหรือเปล่าเนาะให้ดูความแตกต่างถึง
ใช่ ใช่
อ่า ศาสนาเนาะแต่ละศาสนาทุกคน
แล้วก็ต้องบอกเลยว่าอันนี้ผมไม่ได้ไปว่าหิงแกกินนะแต่ว่าของกินเยอะมากนะ
<laughs> ของกินเยอะมาก
ของกินเพียบเพราะว่าสำหรับคนที่แบบมาทำบุญแล้วเหนื่อยๆหิวๆนะกินได้เลยนะของกินมีไม่อั้นพี่ๆนะใครอยากกินอะไรกินอย่างนั้นเพราะเป็นการทำบุญที่ เรียกว่าใครก็อยากได้บุญเนาะ
อืม
อืมใครอยากกินอะไรก็กินได้เลยนะเป็นโรงทานขนาดใหญ่ก็ขอกำลังใจหน่อยน้องด้านหลังครับน้องยินดีน้องเบียร์ขอ
ฝากกดไลค์กดแชร์บอกนี้บอกฝากกดไลค์กดแชร์
ขอกำลังใจหน่อย
ขอกำลังใจหน่อย
<laughs> จบแล้ว
อืม
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราค่อยไปถึงงานเราจะถ่ายให้พี่ เอฟ ซี เนี่ยดูอีกทีหนึ่งระหว่างนี้ก็เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศ ระหว่างทางไปด้วยนะทุกคน
ใช่ฝนตกเรื่อยๆพี่ๆอากาศเย็นมาก
ไป โอเค โอเคนะทุกคน ตอนนี้ก็คือฝนตก
และวันนี้คือวันอาทิตย์รถค่อนข้างจะเยอะรถเข้ารถออกเยอะมากผมช่วงนี้
ใช่ คนคริสต์เนี่ยเขาจะเข้าโบสถ์ทุกวันอาทิตย์กันนะทุกคน
อือ
ส่วนตัวเนี่ยไม่ค่อยได้เข้าโบสถ์สักเท่าไหร่ นานๆทีจะได้เข้านะ หรือว่าจะไปทำบุญ จริงๆทำบุญก็ทำได้ทุกที่นะทุกคนไม่ใช่ทำได้แค่ที่วัดนะ แค่เข้าป่าบางทีเอาของไปให้คนอื่นก็ถือว่าทำบุญเลย
มีทอดโมเธอบางทีว่าเดี๋ยวค่อยใส่ตอนถึงนะ
ก็
<laughs> ดูหน้าดีดิ
นี่นะคะ อ่า ก็เป็นหลานๆของพี่แฝดนะ เอามาด้วยเนาะ
อืม
ว่าเสาร์อาทิตย์น้องก็หยุดเรียนกัน
อืมเราไปสองคนเราก็จะเงาๆใช่ไหม
ก็เงาเงาก็เอาหลานไปด้วย
แต่ไป น้องๆไปหลานไปด้วยเนี่ยมันก็จะมีคึกคืนมันจะมีแบบสีสันขึ้นมาหน่อยนะ ฝนตกตั้งแต่เช้าพี่ตกตลอดเรื่อยๆเลยอะทุกคนวันนี้ไม่รู้ว่าพายุเข้าหรือเปล่าจังหวัดไหนที่ ฝนตกหนักก็เม้นบอกได้นะผมแล้วก็ใครอยู่ภาคเหนือใครอยู่ต่างประเทศเนี่ยสามารถเม้นบอกได้ว่าที่นู่นสภาพอากาศของพวกท่านเป็นยังไงบ้างตอนนี้วันอาทิตย์นะทุกคนนะ วันอาทิตย์ที่เท่าไหร่นะอ๋อม
วันนี้ที่เท่าไหร่ คลิปนี้ก็ถ่ายขึ้นวันอาทิตย์ที่หกนะ ทุกคน ไม่รู้ว่าพี่พี่ซีทำอะไรกัน
ฝนตกมาก ฝนตกเรื่อยๆเลยอะแต่ว่ามันไม่หนักมากแต่มันก็ตกหนามากแล้วอะ
บรรยากาศค่อนข้างดีเลยนะ
อืม วันนี้ไม่ได้ไปสัมผัสบรรยากาศในป่านะก็คือ
ใช่
หา พี เอฟ ซี เข้ามา ในเมืองบ้างนะ
ก็อย่างที่บอกนะเราทำคลิปหลากหลายรูปแบบนะ
<clears throat> สลับ สลับสับเปลี่ยนกันไปนะ
ไม่ได้เข้าป่านะเดี๋ยว เอฟ ซี เป็นห่วง <laughs> ไปเดี๋ยวถึงที่นั่นแล้วเราจะ ถ่ายอีกรอบนึงเนาะตอนนี้ก็เดี๋ยวนั่งรถไปก่อนนะคะทุกคน
อืม ไปเร็วไม่ได้อะ
ใช่ โอเคตอนนี้ก็ถึงงานแล้วคนเยอะมากๆแต่ว่าพ่อกับแม่มาตั้งแต่เช้าแล้วมาตั้งแต่เช้าแต่ว่าเรามาช้านิดนึง
อืม นี่คนเพียบเลยทุกคนดูดิ คนเยอะมาก มีคนงอแงเจ้าของเล่นไหมพี่ เดี๋ยวหิวไหม นี่คือยาน้องอ่อมนะทุกคนนะ อืม
หวย ถึงหวยวะ ฮะ หนูนั่น อ๋อ เออ
อืม
สอง
โอเคโอเค จะเอาของเล่น เดี๋ยวค่อยเอาสวัสดีพี่ยังสวัสดีพี่ยัง อืม
อยากเลยแหละไม่ได้มาหรอ มามาคือว่ามา
ของกินเยอะมากทุกคนนะของกินแบบหลายอย่างหลายมุมมองมากๆนะหอยทอดไอติม ต่างๆอาหารเยอะมากทุกคน
ที่บ้านเอาปลามาทอด
นี่นี่คือทางบ้านน้องอ้อมนะเป็นส้มตำเป็นปลานะทุกคนนะนี่
ไปซื้อที่น้ำเลย
ปลามาทอดเลี้ยงนะทุกคนนะอืม
อันนั้นไก่ย่างไก่ย่าง
ไก่ย่างก็มีนะครับผมนี่ เยอะมาก ก็คือเป็นโรงทานอะไรก็ว่าได้นะโรงทานที่นี่นะทุกคนนะนี่ อืมหอยทอด อืม
ของเจ้า
เอาไปหาอะไรกินไหม นั่งกินไหมอยากกินไอติมอ่ะ
แต่เขาเขายังไม่เลิกไม่
อ๋อเหรอ
ต้องแบบรอพิธีเสร็จก่อนแล้วก็ของกินแต่ว่าก็จะมีคนที่เขากินก่อนก็มี
เหรอ อ่าแต่ว่ามีคน
อันนี้ก็เริ่มใกล้เสร็จแล้วแหละ
แต่มีคนเริ่มกินกันหมดนะ
อืม เดี๋ยวไปทัวร์เดินทัวร์ดีก่อนว่ามีอะไรบ้าง
ไป ไปเดี๋ยวพา ไปเบียร์ไป ไปเดินทัวร์มีอะไรบ้าง ไป โอ้ ของเยอะมากอุ้ยหอยทอดน่ากินมากพี่ๆดูดิ เยอะมาก
บางบางเจ้าเขาก็ยังจะยังไม่ไม่ไม่เอา
อุ้ยกว้างมากอะเนี่ยมันเป็นเต็นท์แบบกลางเต็นท์แบบเยอะมากๆเลยนะ ไอเบียร์ไปไหนวะอ๋อ กว้างมาก
มีขนมถังแตก
นี่ ใช่โอ้
กล้วยทอด
ก็คือต้องบอกเลยว่าเป็นจุดที่แบบว่า ใครเข้ามากินอะไรอ่ะหยิบกินได้หมดนะฟรีไม่เสียเงินสักกะบาทนะทุกคนนะ มีทุกอย่างเลยนะ ใครทำบุญอะไรก็ได้นะมาวางของตั้งโต๊ะเพื่อจะทำบุญเนี่ย ได้ทุกอย่างเลยนะทุกคนนะดูดิ อืม เยอะมาก เอามาอมชื่อก่อนมีคนโทรมา
เอาลูกชิ้นให้ลุง
คนกินเยอะมาก
น้ำแข็งใสข้าวมันไก่
คนมาเลี้ยงเยอะมากเลย เออแต่ว่าของกินมีหลากหลายมากกว่าของกินบ้านเราอีก ครับคนเยอะมากๆแล้วก็ ของกินเนี่ยเพียบนะ ของขายก็มีนะ ไม่ใช่มีแค่ของกินนะพี่นะมีของขายด้วยทุกคนนะโอ้แต่ว่าเราขอมากินของฟรีก่อนเรื่องของขายว่ากันที่หลังนะ
เดี๋ยวซื้อค่ะกลับค่อยซื้อไปให้แม่
ใช่จะซื้อไปฝากแม่นะพวก เดี๋ยวค่อยซื้อไปฝากแม่ขากลับนะครับผมอ่า น้องหลานผมจะงงแงเอาของเล่นนะทุกคน
เอาอะไร
เข้าทางละเข้าทางละ
ที่บ้านที่บ้านดีนะ
ก็
ตัวหนอนเอาไหม ไม่เอาเนาะ ไม่ อันนี้เดียวตัวไหนตัวนี้ไม่ล่าเนี่ยตัวหนอนเนี่ยเนี่ยดึงดึงนี้เลยเนี่ย ถ้ายินดีเรื่องมากพี่อ๋อมจะไม่ซื้อให้เลยยินดีเรื่องมาก กระต่ายไหน
<laughs> นู่นไงตุ๊กตาน่ะ
ยืนยันคำเดิมอีกแล้วนะ
อืม
มันตัวใหญ่เอากลับไม่เอากลับไม่หมดหรอกเอาตัวนี้เล็กๆก็พอเราจะได้ถือได้ ฮะ เอาไฟ
นี่จะเอาอะไร นายไปชี้ที่ไปไปชี้ที่ไป ห้ามเอาของแพงเกินนะ เดี๋ยวไปเอาตังค์ที่แม่ดีนะ
ไหน ไหน
อยากจะเอาอะไรชี้ดิ
เอาไม่เอาไปกลับ เอาไม่เอา
ไหน
เอาอะไรอ่ะ
เอาอะไร
ถือนะ
เอาอะไรดีเอาอะไร
ให้ค่ะกลับไปมาซื้อเอง
เอาอะไรค่ากับข้าวซื้อโอเคป่ะ เนาะ <laughs> เดี๋ยวไปซื้อค่ากลับไป ดีบอกเครียดเลย นี่ทุกคนนะก็จะบอกเลยว่าของเนี้ยเยอะมากๆมีทั้งของกิน ที่ฟรีแล้วก็ของขาย อืม
จ้า ปลาทูปลาทูมันปลาทู
อืมใช่เอาไปทอดกินใช่
ที่แบบแม่
ของขายเยอะมากพี่ๆของกินฟรีก็เยอะจริงๆนะ
คือ
ก็ประมาณนี้พี่ๆนะก็งาน ค่อนข้างจะเขาเรียกว่าอะไรคลึกครื้นมากๆคนเต็มเต็นท์ทุกคนเลย ใครที่อยู่แถวนี้ก็เข้ามาได้นะครับผมที่ อ๋อม ที่เนี่ยนะเรียกชื่อไม่ถูก
อ๋อวัดแม่พระนิจานุเคราะห์
อ่า
วัดแม่พระนิจานุเคราะห์ที่จอมบึงราชบุรี
อ่าใช่เผื่อพี เอฟซีรู้จัก
หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะวัด อะไรเขาหลวงวัดทุ่งเขาหลวง
อ่า วัดทุ่งเขาหลวงนะครับผมไป เดี๋ยวเราไปหากินดีกว่าไป
มันอยู่ที่จอมบึงราชบุรีอะไรจะเอาอะไร
<laughs> มองหน้า มองหน้า ไป เดี๋ยวไปอ่าเถอะพี่ไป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 เอาราดหน้ามากินไป มาออมตามมา มีคนต่อแถวเยอะ
ฮะ
ต่อแถวเยอะมากเลยราดหน้า
เขาเพิ่งไอ้นี่ไงเขาเออเขาทำพิธีเสร็จแล้วเนี่ยตอนนี้เขากำลังกินอันนี้เราก็มาไม่ไม่ไม่ทันพิธีว่าเมื่อเช้าฝนตกเนาะ
งามจ้า เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันนะเดี๋ยวผมจะขอเป็นไอติมก่อน นะอยากกินไอติมอ่ะ
ไอติมเหรอ
เลยกิน
กินไงนี่ก่อนดิกินของคาวก่อนค่อยกินของหวาน
โอเคเอ้ยอะไรครับไปรุ่น
อันนี้เด็กเด็กที่บ้านเนี่ย
อ๋อ เอฟ ซี ตัวน้อยนะเนี่ยอันนี้นะชื่ออะไรอะไรชื่อชื่ออะไร
<laughs>
มา เดี๋ยว ไปหาของข้าวกินไป
ไป
เอาอะไรดี
ไปเดี๋ยวไปดูก่อนละกัน
ไปเราจะดูว่าจะกินอะไรไป
นี่ก็จะเป็นของที่บ้าน ยายนางสวัสดีจ้า ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ คนสวย <laughs>
ถ่ายสวยๆนะคะ
เอ้ย ยิ้มยังไง <laughs> มองนี่ตำบักอ้อตำบักฮุง พูดข้างหน้า จอดข้างหน้าคุณ เออไปจังวน อืม นะคะ ใส่เสื้อสีน้ำเงิน มีส้มตำ มีไก่ย่าง คนซุ้มที่บ้านก็จะเป็นวัดหาดแตงนะคะ <laughs> เป็นซุ้มเป็นชื่อ
ก็คือ
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
ตอนนี้พี่แฝดก็ยังไปช่วยอะไรไม่ได้เพราะว่าต้องดูหลานอยู่
ได้ไม่ได้เลยนะต้องอยู่กับเด็กน้อย มันมีของกินมากมายเนาะ
ของกินเยอะมากๆเลยทุกคน นี่เป็นซุ้มเป็นซุ้ม
นี่น้องอ่อมก็ให้ผมถือกล้องนะส่วนน้องก็ ไปช่วยพ่อตักข้าวในซุ้มไหมพี่ในซุ้มของน้องอ่อมนะอยู่กับหลานผมสองคนยินดีอร่อยไหม เออ นี่ น้องอ่อมอยู่นะพี่พี่นะ กำลังช่วยพ่อตักข้าวนะ จะมืดๆหน่อยเพราะว่าในนี้มันเป็นเต็นท์คลุมนะพี่พี่นะจะอบอ้าวนิดนึงนะ นี่ คนเยอะมากพี่พี่ เออนั่งเก้าอี้มานั่งกินเนี่ย
แล้ว
ฮะ กินแล้วเหรอ ทุกคนครับก็บอกเลยว่าแน่นมากๆแน่นมากนะทุกคนนะ เออดูดูนี่แป๊บนึงนะ นี่กับพี่เบียร์กันนะ เออเดี๋ยวให้แม่กินพี่เบียร์ก่อนนะ อืม มีทั้งไก่ย่างข้าวเหนียวส้มตำนะครับผมเนี่ย น้องออมช่วยพ่อกันนะ นี่เป็นซุ้มของพ่อกับแม่น้องออมนะที่มาเลี้ยงวันนี้นะครับผม ไอเต็มเหรอเดี๋ยวไปเอาให้นะ เบียร์น้องก่อนนะ ต่อไอติมให้หลานนะพี่นะ ไอติมเพื่อจะไปให้หลานกินนะครับผม เยอะมากพี่พี่ ของเต็มไปหมดเลยพี่นะเลือกกินไม่ถูกว่ากินอะไรดีนะของเยอะมากๆเลย นะหลายสำนักหลายเจ้ามากๆนะ ต่อแถวนะพี่นะต่อแถวเป็นระเบียบมาก มาแล้วจ้า ให้หลานสาวผมเป็นไอติม โอ้โหซุ้มน้องอ๋อมเนี่ยคนชุมเยอะมากพี่ นี่ เป็นซุ้มที่คนชุมคนชุมมากพี่ดูน้องอ๋อมนะอ่าไง ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะครับผมกำลังทำบุญ นำบุญเนี่ยไปฝากพี่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผมนี่ อ่า คนเยอะมากทุกคน คนเยอะมากๆ แล้วอย่ากินเลยนะยังอย่ากินเลย นั่งนี่ไหมเบียร์ นั่งนี่ไหม